For me, break, break for me, break that body for me, what, what?
Kanryo Kanryo มีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นมา ก็คือน้องเต่านั่นเอง
คือ ชื่อเต่าเป็นเต่าพันธุ์อะไร
เป็นเต่าพันธุ์ซูกาต้า
อ่าฮะแล้วมีชื่อแล้วยัง
มีชื่อแล้วค่ะ
ชื่อว่า
Kanryo ค่ะ
ทำไมถึงตั้งว่า Kanryo เหรอคะ
เพราะว่ามันมันเป็นชื่อมันเป็นชื่อว่าสมบูรณ์
มันเป็นภาษา
มันเป็นภาษาญี่ปุ่น
อืม
ไปก่อน
ตาลทำอะไร
ป้อนอาหารเต่า
<laughs> มันกินผักอะไรเหรอคะ
ผักกาดหอมค่ะ กาดหอมบางหน้าไว้แล้วเป็นไรอ่ะ อืม อืมถุง เต่ามีลิ้นด้วย เสียงอะไร
หายใจ <laughs> หรือ
เรื่อย
ตด
ไม่ใช่ กินเองได้ปะ เต่ามีลิ้นนะคะ ว่าเต่า แลบลิ้นได้ด้วยอ่ะ
กินเก่งมาก
แป๊บเดียวเหลือเท่านี้แหละ หยิบไปหนึ่ง
ช้อนไม่ต้องหยิบมันกินอยู่
ไม่ถ่ายวิดีโอ